น้องๆ มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับสโลแกน จะทำอะไรก็อย่าโอน อย่าโอน น้องๆ มีเวลา แปด นาที เวลาจะเริ่มนับถอยหลังเมื่อน้องๆ เริ่มพูด ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนด
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด
ก็ไม่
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 คด
คดเหมือน
คดเหมือน
เหมือน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งใน
ใน
ในน้ำใจ
น้ำใจ
น้ำใจคน
คน
คน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่ะ
ั บ
ะ
พวกเราทีมหมามะพร้าวไซเบอร์
ใช่พวกเราทีมหมามะพร้าวไซเบอร์นะครับ ซึ่งก่อนที่เรากล่าวไปเมื่อกี้นี้อะครับ มันก็มีความ relate กับเรื่องที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาพูดถึงเอ่อสิ่งที่พวกเราเตรียมมานะคะ ภายใต้หัวข้อรู้เท่าทันภัยการเงินค่ะ และนี่คือ ห้า หัวข้อที่เราจะมาพูดในวันนี้ค่ะ เริ่มกันที่ problem analysis นะคะเอ่อจากการวิเคราะห์ปัญหานะคะ พวกเราพบว่ายังมีประชาชนมากมายนะคะ ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้านกลโกงภัยการเงินอย่างต่อเนื่องและเป็นจำนวนมากค่ะ พวกเราจึงคิดว่าจะทำอย่างไรนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงกลโกงภัยการเงิน และมีความระมัดระวังรวมถึงรู้วิธีป้องกันจากมิจฉาชีพค่ะ พวกเรานะคะได้แบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มคนที่ไม่ได้ใช้โซเชียลเป็นหลัก กลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มคนที่ยุ่งอยู่กับการทำงานจนไม่ได้มีเวลาเช็คข่าวสารตามโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดๆ กลุ่มที่ สอง กลุ่มผู้ใช้ Facebook ไลน์ แล้วก็ Twitter ค่ะ กลุ่มคนนี้นะคะเขามักจะเช็คข่าวสารตามเอ่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มก็คือ Facebook ไลน์ แล้วก็ Twitter ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มคนที่เล่น TikTok เหตุผลที่เราเลือกแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ก็เพราะว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยเป็นที่นิยมในขณะนี้ แล้วมันก็สามารถสร้างกระแสไวรัลต่อสังคมได้ง่ายค่ะ Goal ของพวกเรานะคะก็คือเพื่อให้ได้แนวทางการสื่อสารกับประชาชนในรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ จึงเกิดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ จึงเปิดเป็นแคมเปญที่ชื่อว่าจะทำอะไรก็อย่า
อย่า
อย่าโอน
โอน
โอนอย่า
อย่า
อย่าโ
โอ
โอน
อน
น
โดยภายใต้แคมเปญจะทำอะไรก็อย่าโอนอย่าโอนนะคะ พวกเราได้ทำสามสิ่งค่ะ อย่างแรกจานใช้แล้วรวย อย่างที่สองเกมเบอร์ปริศนา และอย่างสุดท้ายอย่าโอนเอฟเฟกต์ค่ะ เอะแล้วทำไมมันต้องเป็นจานล่ะคะคุณยี่
ทำไมถึงต้องเป็นจานน่ะเหรอคะ เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยทุกพวกเราทุกคนเนี่ยก็ต้องรับประทานอาหารเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในทุกบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยก็ต้องมีจานอยู่แล้วนะคะ เราจึงเลือกใช้จานเนี่ยเป็นสื่อกลางในการเอ่อเตือนภัยทางการเงินค่ะ โดยจานของเรานะคะก็จะตอบกับกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ใช้โซเชียลเป็นหลักนะคะ จานของเรานะคะ มีชื่อว่าจานใช้แล้วรวยค่ะ โดยเราจะสกรีนคำคมเตือนภัยทางการเงินลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น เช็คก่อนโอน เช็คให้ชัวร์อย่ามัวประมาทเป็นต้นนะคะ แล้วเราก็จะนำจานเนี่ยไปแจกฟรีตามศูนย์กลางชุมชนต่างๆ เช่นที่วัดนะคะ เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยก็จะมาทำบุญที่วัดเป็นประจำวันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราอาจจะให้เจ้าอาวาสเนี่ยช่วยปลุกเสกจานเพื่อแบบอาจจะแบบจานนี้ใช้แล้วรวยหรือว่าจานนี้ใช้แล้วมีสุขภาพดี เพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนเนี่ยอยากได้จานของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาเฉลี่ยที่ทำจานนะคะตกอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทต่อใบค่ะ ต่อมานะคะทำไมถึงต้องเป็นเกมนะคะ เนื่องจากว่าสื่อที่ออกมาเตือนภัยในปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบแค่อินโฟกราฟิก หรือว่าอาจจะเป็นแค่คลิปวิดีโอ ซึ่งคนที่เห็นเนี่ยก็อาจจะแค่แบบเข้าไปอ่านหรือว่าเข้าไปดูแล้วก็ผ่านมาผ่านไปนะคะ ไม่ได้แบบเข้าถึงจริง ๆนะคะ ว่าสื่อต้องการเอ่อให้ข้อมูลอะไรนะคะ เราจึงเลือกทำเป็นเกมที่ให้คนเนี่ยได้ตกอยู่ในสถานการณ์จริง ๆ จะได้มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้เรื่องกลโกงต่างๆนะคะ ว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะแบบมีกลโกงยังไง แล้วก็รูปแบบเอ่อวิธีการโกงของมิจฉาชีพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็โดยเกมของเรานะคะ ก็จะเผยแพร่ผ่านทาง Facebook แล้วก็เอ่อ Twitter แล้วก็ ไลน์ นะคะ เนื่องจากการทำ research มานะคะว่า Facebook เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งที่เอ่อคนไทยใช้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มี Twitter แล้วก็ ไลน์ เอ่อติดอยู่ในอันดับด้วยค่ะ โดยเอ่อเกมเบอร์ปริศนาของเรานะคะ ก็จะตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ใช้ Facebook ไลน์ Twitter เป็นหลักนะคะ แล้วก็เกมของเราเนี่ยก็จะเข้าถึงสถานการณ์ได้จริงนะคะ จะทำให้คนเนี่ยเรียนรู้ทักษะผ่านเกมนะคะ ว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีกลโกงวิธีการโกงยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะมีผลลัพธ์ประเมินความเสี่ยงออกมานะคะ ว่าคุณเนี่ยถูกโกงหรือไม่หรือว่าไม่ถูกโกงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทค่ะในการทำเกม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น prototype เกมเอ่อขั้นตอนเขาเรียกว่าอะไรประสวิธีกลโกงของมิจฉาชีพนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะทำไมถึงเป็นเอฟเฟกต์คะคุณปัน
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มีพร้อมนิดหน่อย ก็นี่นะครับ ผมก็ได้มีเอฟเฟกต์อยู่บนหัวแล้วนี่เห็นไหมมีทางซ้ายทางขวา ถ้ามีคนบอกว่าเป็นคนรู้จักโทรมาจะโอนไหม ถ้าไม่โอนก็ไปทางนี้ไปทางนี้ อ่า น่ารักไหมน่ารักไหมทุกคน น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
เออ น่ารักใช่ไหมครับ ก็ที่ต้องเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เราเลือกที่จะทำในแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่ง TikTok เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า branding effect อยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มันสามารถโปรโมทได้อย่างไวรัลครับ เพราะว่าเมื่อเราให้คนเล่นเอฟเฟกต์ของเราไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะส่งต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อกันหลายๆทอดนะครับ โอเคครับทำไมถึงต้องเป็น TikTok เพราะว่า TikTok นะครับ มีคนใช้งานในประเทศไทยถึง สามสิบห้าจุดแปด ล้านคนเลยนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเป็นจำนวนประชากรที่เยอะมากๆเลยนะครับ ที่เราจะตั้งใจลงไปให้ข้อมูลกับประชากรในกลุ่มนี้ครับ โอเค เอฟเฟกของเรานะครับ มีชื่อว่าอย่าโอนเอฟเฟกครับ ซึ่งก็จะตอบโจทย์กับกลุ่มคนที่เล่น TikTok ครับคำถามก็จะเป็นเกี่ยวกับกลโกงต่างๆ แล้วก็จะมีคะแนนระหว่างที่แบบเล่น แล้วก็สรุปคะแนนให้อีกทีนึงหลังเล่นนะครับ แล้วก็จะมีการให้ข้อมูลทางการเงิน แล้วก็เชื่อมไปที่challenge อื่นๆของเราด้วย โดยเราจะโปรโมทผ่านแฮชแท็กที่ชื่อว่าอย่าโอน challenge นะครับ เพื่อที่จะทำให้คนสามารถรู้ว่าเอออันนี้มันเป็น challenge ของเราเองนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเอฟเฟกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เนื่องจากว่าเราได้ทำเอฟเฟกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราไม่ได้เลือกที่จะใช้อินฟลูเอนเซอร์เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กันเองได้ครับ เพียงแค่คุณเล่นเอฟเฟกนี้แล้วเพื่อนของคุณมาเห็นเพื่อนของคุณก็เล่นต่อ แล้วทุกคนก็จะเล่นต่อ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 กันไปเป็นทอดโดยที่เราไม่จำเป็นต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมีทางทีมงานนะครับ เอาเอฟเฟกไปให้ท่านคณะกรรมการลองเล่นกันนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ต้องการจะเล่นแนะนำว่าให้ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขออนุญาตเปิดคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิประหว่างที่เล่นนะครับ อันนี้ก็จะมีการเก็บคะแนนระหว่างเล่น เอนซ้ายเอนขวาได้อะไรประมาณนี้ครับ อืม ซึ่งการเก็บคะแนนเนี่ยก็จะทำให้คนเกิดความ challenge แบบเฮ้ยฉันได้คะแนนเท่านี้เธอได้เท่าไหร่ทำให้มีการแข่งขันกันเกิดขึ้นและทำให้คนอยากเข้ามาเล่นมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ อ่า และเราก็จะมาขออนุญาตพูดภาพรวมของงานทั้งหมดของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพรวมของแคมเปญเราที่มีชื่อว่าจะทำอะไรก็อย่าโอนอย่าโอนนะครับ มีแคมเปญย่อยอยู่ทั้งหมด สาม แคมเปญก็คือจานใช้แล้วรวย อย่าโอนเอฟเฟกแล้วก็เกมเบอร์ปริศนาครับ ซึ่งทั้ง สาม แคมเปญของเราเนี่ยเราจะทำให้มันเชื่อมกันได้โดยอ่าอย่างเช่นกลุ่มจานนะครับ จะสามารถเชื่อมไปอย่างแพลตฟอร์ม TikTok หรือ Facebook Twitter ได้โดยการที่อาจจะมีคนถ่ายรูปจานเอาไปลงในโซเชียลต่างๆ หรืออย่าง TikTok เดี๋ยวนี้ก็มีไลฟ์สดนั่งกินข้าวกันใช่ไหมครับเขาอาจจะเอาจานของเราไปไลฟ์สดนั่งกินข้าว แล้วก็มันขึ้นมาได้ครับ ต่อไปก็คือของ TikTok ที่จะเชื่อมไปแพลตฟอร์มอื่น แล้วก็จะมีการแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีการให้สแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้าไปถึงแคมเปญอื่นๆของเราที่เหลืออยู่ด้วย แล้วก็เกมเบอร์ปริศนานะครับ ในหน้าสุดท้ายของเกมเบอร์ปริศนาเราจะเป็นการสรุปแคมเปญทั้ง สาม แคมเปญของเราเพื่อให้คนเข้าไปดูต่อได้ครับ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานของเราจะสามารถปล่อยไปสู่สังคมได้ และทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยมากขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แอบโยกนะคะ อย่าโอน